เดี๋ยวเขาก็ถาม
นี่เนาะ ก็คุณภาพต้นกล้านะครับ จะส่งถึงสวนพร้อมปลูก
คน
เอาอย่าง สวัสดีชาวเกษตรทุกคนนะครับวันนี้ก็พามาส่งต้นกล้า มะเขือเทศ สีดาแล้วก็ลูกท้อนะอันนี้จะเป็นต้นกล้าลูกท้อนะครับเป็นพันธุ์ เพอร์เฟกโกตองหนึ่ง นะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าสีดาเนาะจะมีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ตัวเทพประธานนะครับตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับอายุยี่สิบห้าวันนะครับ ต้นกล้าจะแข็งนะครับ รากเต็มพร้อมย้ายปลูกเนาะ ที่สำคัญเหลืองด้วยนะครับ ไม่เขียวนะครับผมเนาะ ให้ดูทั่วไปนะครับ ออกเหลืองนะครับ ต้นกล้าจะไม่เขียวนะครับเพชรลุงสองนะครับ นี่นะครับ ลักษณะต้นกล้าเนาะ ทำ hardening ให้พร้อมจะเน้นต้นกล้าแข็งนะครับ อย่าปลูกง่าย ตั้งตัวเร็ว ติดเร็วนะครับ นี่ <laughs> รับประกันความเหลืองครับมาที่กล้าเกษตรสี่เจ็ด อัตรารอดสูงนะครับจะรับประกันโคนเน่านะครับ สิบห้าวันหลังย้ายปลูก แต่ก่อนมั่นใจได้เนาะ อยากเพาะกล้านะครับติดต่อทีมงานกล้าสี่สี่เจ็ดนะครับโทรศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง แปด เก้านะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม